วัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อันซื้องวดที่แล้วก็ซื้อเก้าสองซื้อนำลูกชายซื้อเท่าใดก็สุยเนาะคันบ่ซื้อนำออกดีดีเลขลูกชายก็ได้ แต่ว่ากะว่าสิเซาซื้อเนาะค่ะพี่น้องว่าสิเซาซื้อแล้วล่ะ ย้านพี่น้องให้บอกไปบ่ถือก็ได้เนาะ บัดนี้ไปเก็บเห็ดมาคิดไปคิดมา นึกสิบอกบ่ว่าซั่นมันฝันดีแฮงแหม ฝันคักฝันแหน่คันฝันจั่งซี้แต่เก่ามันสิออกนะเผื่อ เอฟ ซี เพิ่นได้แก้มือว่าซั่น
อืม
ถืกบ่ถืกก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อบ่ถืกก็บอกไปจั่งซั้นล่ะแต่ว่าบอกอันตำลาวถืก ไปจับอันไข่เนาะลูกไข่อยู่หน้าพญานาคได้ศูนย์เก้าเก้าไปจับได้นะนะ มันออกล่าออกตำลาวเก้าเก้าพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ ว่าสิบอกตำลาวสามสองศูนย์สามตัวนะ ลงคลิปบ่ทันมันมันบ่มีสัญญาณแหม โหลดมาได้ก็โหลดบ่ได้เมื่อคืนได้ออกสามสองซ้ำ ตำลาวก็ได้ก็ชุดนี้ไปตำลาวได้เนาะค่ะแล้วแต่ว่าก็เน้นไปที่ ลอตเตอรี่เนาะค่ะสำหรับผู้ชอบ บ่หลายดอกพี่น้องงวดนี้ฟันฟันไปเม็ดเดียวหางเดียวหั่นล่ะที่ว่าซัดๆเนาะ มันฝันคักหลายนะ
ฝันว่าจั่งใด
ก็มีตัวรองให้อยู่
ฝันดีเลยอยากบอก
มันฝันคักหลายแหมว่าสิบ่ซื้อก็ได้ว่าสิบ่บอกสิอุบไว้ผู้เดียว คันฝันคักหลายหั่นแหมยายเว้าให้ยายอันนั้นฟังเนาะเพิ่นก็เลยเอาไปลงเรียวเพิ่นว่า เอาโลดเพิ่นว่า มันฝันดีปานนี้บอกโลดว่าซั่น
อืม
ฝันว่าย่านั่นมาสิงร่าง ต่องวดเด้นี่ ฝันว่าย่าน่ะมาสิงร่างฟ้อนหลายลำหลาย จำฮอดท่าลำได้พู้นเด้ อ้าวคือฟ้อนคือลำแต่ว่าหั้นบ่ได้ฟ้อนธรรมดาไปฟ้อนอยู่หน้างานบวงสรวง ผู้นั้นเป็นเศรษฐี ของเมืองไทย นั่งเบิ่งเบิกทรัพย์ลำอยู่ เอาเลยว่าอันบ่อยากฟ้อนเพิ่นคือมาสิงฟ้อนน้อว่าซั่น บัดผู้หนึ่งก็เลยว่าฟ้อนโลดเจ้าฟ้อนต่อหน้าอัน ผู้นี้น่ะเจ้าสิดังสิรวยว่าซั่น แม่นอีหลีบ่ว่าซั่นก็ได้ฟ้อนให้เพิ่นเบิ่ง บัดนี้ฟ้อนไปฟ้อนมาค่ะเลย ผ้าถุงก็หลุดเนาะ ก็เลยเพิ่นเลยออกออกแล้วก็เลยหมู่ก็เลยมาโซมเอา เป็นจั่งใดเฮ้ยเป็นจั่งใดว่าซั่นตัวใครไปว่าซั่น เพิ่นไปแล้วแต่ว่าอั่นอยากอายคนเนาะอยู่ซื่อก็ฟ้อนว่าซั่นบ่อายล่ะปู่ย่าเพิ่นมาให้โชคว่าซั่น แต่ว่าย่าเพิ่นคือบ่ให้เลขน้อว่าซั่นเพิ่นมาฟ้อนก็ได้ว่าซั่นย่าอยากฟ้อนว่าซั่นในความฝัน เดี๋ยวไปละขอนไม้มึงเกิ่งอยู่ทางหน้านี่ล่ะในหันเพิ่นเขียนเลขไว้มึงเกิ่งอยู่ เพิ่นเขียนเลขไว้นะ บาดนี้ก็ พอรำแล้วแล้วเขาเจ้าเลยเอาข้าวมาให้เต็มเล้า ข้าวที่ว่าเกี่ยวแล้วบ่ทันได้ฟาดนะ ข้าวเป็นฮวงเป็นฮวงน่ะแหม เขาเจ้าใช้เกี่ยวไปเกี่ยว แล้วบัดนี้เขาเจ้าก็เลยเอามาถิ่มใส่เล้าให้ เหลืองเป็นสีทองอร่ามในเล้าก็ได้ เลยว่าฮ้วย คือเป็นจั่งซี้น้อซั้นดอก ผู้เจ้าคือเอาข้าวมาให้ข้อยว่าซั้น ข้อยบ่ได้เฮ็ดนาเดะว่าซั้น เอามาเบิดบ้านแหมเกี่ยวมาให้จนเต็มเล้า เอาโลดข้อยตอบแทนสินน้ำใจเจ้าว่าซั้น เจ้าบอกเลขหมู่ข้อยถูกหลายงวดแล้วว่าซั้น เพิ่นเลยว่า บ่เออ คันซั้นคันให้สินน้ำใจก็เอาอยู่ เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยเอา บัดนี้ก็บ่ได้คิดอิหยังดอก แต่ว่าพอมาอีกบัดนี้ มาได้มื้อสองมื้อมานั่งคิดว่าซื้อบ่ดีบ่น้อหรือเซาซื้อน้อว่าซั้น มาฝันว่าย่ามาสิงร่างรอบสองแหม บัดนี้รอบนี้เพิ่นได้เฮ็ดอยู่จั่งซี้สั่นขึ้นจั่งซี้สั่นขึ้นจั่งซี้จั่งซี้น่ะแหม สั่นขึ้น เอ้าคือสั่นขึ้นทรงนี้ว่าซั้น สั่นขึ้นแล้วร้องบอกคนในงานบวงสรวงนั่นว่ากูสิให้สูรวยเด้อว่าซั้น เพิ่นน่ะว่าจั่งซั้นเนาะ ในความแต่ว่าก็เป็นงานเศรษฐีอีกเด้ โอ้ยมาฝันเป็นตาห่างตามีแท้เลยว่าอั่นไปฟ้อนเที่ยก็ฟ้อนอั่นให้เศรษฐีเบิ่งน่ะแหม ฟ้อนให้แต่เศรษฐีเบิ่งสองรอบแล้วก็เลยตัดสินใจเสี่ยงเบิ่งกันนะว่าซั้น เสี่ยงเบิ่งกันนะว่าซั้น ลองเบิ่งว่าซั้น แต่ว่าก็ลองไปตำลาวเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าก็บ่แน่เดะอาจจะมาตำลาวก็ได้ เพราะว่าบ่ได้ปล่อยตำลาวนี่โดนแล้ว แต่ว่าเลขที่เพิ่นเขียนให้มันชัดหลายอะนะ มันชัดแรงชัดหลายแล้วก็มาอีก อีกมื้อหนึ่งบัดนี้ถัดมา ฝันว่าหมู่นี่ เขาสิว่าฝันหลายเนาะ ซั่วเลขสิออกฝันหลายรอบแหม แต่ว่าสิก็เลขตัวเก่าหั้นล่ะ หมู่น่ะทุกข์ยากหลาย มาหา มาแล้วว่า อั่นขอเงินกินข้าวแหน่ เจ้าของน่ะมีห้าร้อยเป็นแบงก์ร้อย เลยให้เขาสามร้อย เจ้าของเลยว่าให้เอาไว้ให้ข้อยใช้แหน่ คันข้อยให้เจ้าเบิดข้อยสิกินหยังเลยว่า เจ้าคือทุกข์คือยากแท้ แต่กี้เจ้าคือรวยแท้เลยว่าให้เขาเนาะ เดี๋ยวข้อยสิอั่นช่วยดอก บอกลูกเต้าเจ้ามาขอเงินนำข้อยเด้อ ข้อยสิช่วยดอก ข้อยจะให้เงินไปโรงเรียนว่าซั้น เลยให้เพิ่นไปสามร้อย เจ้าของเลยเหลือสองร้อย ก็เลยให้เป็นตัวรอง อันนี้เป็นปริศนาเนาะ แต่ว่าออกตำลาวไปเมื่อคืน สามสองศูนย์เนาะค่ะ ตัวรอง แต่ว่าตัวเน้นๆน่ะ คือหกหนึ่งเก้า เพิ่นเขียนเลขหก แล้วเพิ่นเขียนขีดทับไว้ ใส่ขอนไม้เด้นี่ เลขหกแล้วก็ขีดทับลงจังสี่แม่เครื่องหมายทับมาเอียงๆน่ะแม่
หกหนึ่งเก้าเหรอครับ
เออแต่มันแยกกันอยู่ตัวสุดท้ายนี่เป็นเลขเก้า
อืม
มันแยกกันอยู่แต่ตัวกลางมันแม่นมันบ่ได้ตรงลงจังสี่มันเอียงมาจังสี่เครื่องหมายทับจังซี่นะ คือหกหนึ่งเก้าบ่ว่าซั่นแต่ว่าฟันธงตัวมันชัดเนาะ ในความฝันนั่นฮ้องขึ้นว่าโอ้ยนั่นเด้นั่นเด้ยายยายไปซื้อเอาแม่ย่าเพิ่นให้อยู่น่ะหกเก้าหกเก้าหกเก้าน่ะไปซื้อเอาเก้าเก้าหกเลยว่าจังซี่ นี่อันนี้สามเจ็ดเป็นอายุเบิกทรัพย์เด้อค่ะเด้อเพราะว่าฝันว่าเพิ่นมาสิงร่าง เอฟ ซี ว่าอายุเจ้าก็บ่จักว่าซั่น หกเก้ากลายเป็นเก้าเก้าได้นะคะอันนี้เป็นแนวทางเป็นความฝันแต่ว่าฝันเป็นโตโตหนังสือสีดำคันมาเขียนสีดำยามได้เลขออกแหม
ตัวไหนครับที่เขียนเป็นสีดำ
หกเก้านี่วงกลมไว้นี่หกเก้านี่
โอ้
เขียนตัวสีดำเท่าใดมันเลขมันออกสู่งวดแหม
อืม
แต่ว่าคันสีแดงนี่บ่ออกมันไหนแต่คันสีดำน่ะออกแต่ว่าเป็นปริศนาเพิ่นเขียนทับกันไว้เนาะเพิ่นสิทับกันจังซี่ล่ะนี่เพิ่นสิเขียนแยกเลขเลขหกแล้วก็เขียนเลขทับอยู่กลางแล้วก็เลขเก้าแหม
อืม
แต่ในความฝันน่ะฮ้องบอกคนน่ะหกเก้าเก้าหกหกเก้าเก้าหกว่าซั่น ว่าสิบ่ซื้อเด้แต่เว้าให้ฟังซื่อๆ เอฟ ซี บ่มั่นใจก็บ่ต้องซื้อก็ได้เนาะค่ะเนาะ ฟังเบิ่งซะก่อนคันมันโชคมันหมานจังว่ากันก็ได้
เผื่อมักเนาะ
เพื่อมักเด้อจ้าเด้อเว้าสู่ฟังอย่าฟ้าวฮ้ายฟ้าวด่ากันเด้อมันหลุดโดนอีหลี คันยามถือก็ถือเป๊ะๆเอาโลดเนาะค่ะขวัญใจผู้เฒ่านี่หกเก้าเก้าหกเด้อค่ะเด้อ งบน้อยบ่มีเงินดึงลอตเตอรี่อยากได้จักใบว่าซั่น หกเก้าเก้าหกฟันธงไปเลยเนาะค่ะเนาะ คลิปเดียวจบโค้งสุดท้ายไปเลยเพราะว่าเสื้อยา โดนๆปีนี้ย่าเพิ่นมาอยู่นำปีกายปู่มาอยู่นำปู่ให้โป่งโป่งโลด
อืม
แต่ว่าย่ามาอยู่นำเพิ่นให้ใช้ความอดทนแหน่เพิ่นสิให้มาเป็นจั่งซี้ล่ะ เป็นปริศนา เพิ่นเขียนทับหรือไปแปลเอาก็ได้
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
แม่นเพิ่นเขียนทับไว้จั่งซี้แหมอันเจ้เจ้เอาอันปากกามาให้แหน่หั่นสิเขียนให้เบิ่งให้เพิ่นไปตีเอาเนาะเจ้นุชปากกายื่นมาให้ข้อยแหน่ เพิ่นเขียนในความฝันเพิ่นเขียนเป็นปริศนาของย่าหั้นนะแต่ว่าเพิ่นให้ให้หลายคือกัน
อืม
แต่ว่าเพิ่นให้ให้ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ย่านั่นน่ะทำบุญเบิกทรัพย์ถืองวดนี้บอกบุญ เอฟ ซี ได้เด้อสิไปสร้างองค์พญานาคซอยปู่ทางอันพานเหมือนเนาะ เพิ่นอยากได้ปู่หยังก่อปู่องค์องค์นินนินทการเนาะค่ะ
นิลการ
เพิ่นอยากได้ปู่พญานาคเลยไปบนไว้ว่าให้มันออกหกเก้าเก้าหกสิสร้างองค์ปู่พญานาคให้ทางวัดปู่อันพุ่นละปู่ทางพานเหมือนพุ่นละค่ะสิไปสร้างพญานาคให้พระอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะ รับปากเพิ่นไว้เนาะค่ะเพิ่นเขียนไว้จั่งซี้เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ตีเด้ออันนี้เลขย่าให้เด้อค่ะย่าเพิ่นให้มาจั่งซี้เบิกทรัพย์ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นตัวใดมันเป็นปริศนาธรรม
หกทับเก้าป่ะครับ
นั่นแล้วข้อยก็ฟาดหกเก้าเก้าหกโลดแล้วข้อยตีบ่เป็นแหม
อืม
แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นว่าเอาหกหนึ่งเก้าเด้อว่าซั่นเพิ่นน่ะว่าตีเอาเด้อค่ะเป็นความฝันให้ชมเพื่อความบันเทิงทางช่องก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขสิออกตัวใดก็เว้าให้ฟังเพื่อความบันเทิงทุกคนก็สิฝันคือกันอยู่ดอกเนาะบางคนก็ฝันเลขว่าบางคนก็ฝันแนวอื่นเนาะค่ะแต่เบิกทรัพย์บังเอิญฝันเกี่ยวเลขดูเนาะค่ะ
ครับทุกคนมีสิทธิ์ฝันได้นะครับ
คือ แม่น
เนาะขอบคุณเบิกทรัพย์เนาะ
อ่าเห็นชัดอยู่เนาะชัดบ่
สำหรับแนวทางชัดเจนครับผม
เอาอีกรอบบ่ชัดบ่
<coughs> เอาอีกรอบก็ได้ครับผม
เอาสรุปแล้วหกเก้าเก้าหกค่ะท้ายคลิปนะคะ
ครับ เอาทำไมไม่มีหกหกด้วยเบิกทรัพย์
มันสิหกหกอยู่บ่
ก็มีเก้าเก้าทำไมไม่มีหกหกด้วย
เอฟบ่
อืม
มี เอฟ ซี โทรมาแล้วใจบ่ดี
อืม
นับหกเด้อเพิ่นว่าเอา
เอาหกหกด้วยนะครับผม
เอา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 แม่
ก็อย่าให้พลาดนะครับอืม
เออเนาะโอปอทักมามันมักออกเด้
อ่า
คันโอปอได้ทักต้องได้ลงเด้พี่น้อง
ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ลงเนี่ยออก
มันสิเป็นหกหกติบัดนี้
หกหกด้วยนะครับอย่าลืม
มันมีเก้าเก้าเนาะ
เออ
อันนี้เป็นตัวรองนะคะ
อย่าลืมนะอย่าลืมอย่าลืมนะฮะ
รองเนาะ
ไม่ใช่ว่าหลายตัวนะครับ เอฟ ซี คือกันพลาดนะครับผม
กันพลาดเพิ่นว่า
อืม
เลขตัวเดียวหั่นล่ะพี่น้องเก้าหกหกเก้ากับหกหนึ่งเก้าเนาะค่ะย่านอั้นย่านอันนั้นก็เลยบอกก่อนมีหกหกมาเสริมนะคะเบิ่งให้คลิปให้จบเด้อพี่น้องค่ะเป็นกำลังใจให้ทางช่องกับการกดไลค์กดแชร์ดูคลิปให้จบอย่าข้ามโฆษณานะคะ
อ่าขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผมเพิ่มมาคือหกหกนะครับผม
เอาแคปไว้ชัดบ่ให้เพิ่นเห็นชัดบ่เลขหกหก
ครับชัดครับชัด